พูดถึงเรื่องงานก่อนบอก
เพราะว่าน้องต้อง
อ่ะพร้อมนะ ชาลอตจ๋าเดี๋ยวก็จะต้องเดินทางไปแล้วเนาะคอนเสิร์ตตอนนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างคะ
จริงๆพร้อมมากๆพร้อมตั้งแต่รู้ว่าต้องไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็แบบเฝ้ารอที่จะแบบไปเที่ยวต่างประเทศบ้างที่แบบว่าไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆ ถ้าความพร้อมวันนี้ก็จะแบบมาแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วแผนตอนนี้คือในเรื่องเพลงก็คือทุกอย่างเตรียมครบหมดแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่เออเพลงโชว์ต่างๆค่ะครบหมดแล้วค่ะ
ยังมีอะไรที่ต้องกังวลอีกไหม กลัวตื่นไม่ทัน
กลัวว่าเราจะปรับเวลาตัวเองไม่ได้ เพราะว่าที่นี่เช้าที่นู่นกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัว jet lag หรือว่ากลัวแบบมันยังปรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษให้ได้เห็นกันไหมคะ
โหจริงๆเคยเคย สปอย ไปแล้วว่าจะมีแบบเต้นคู่กันอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยเพราะว่าเรามีแต่แบบร้องคู่กันแต่ยังไม่เคยที่แบบเต้นคู่กันจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เฝ้ารอเหมือนกันว่าแฟนๆเขาจะชอบไหมจะว่ายังไง
เออ เออ แล้วเพลงที่เราเตรียมไปมีกี่แนว
เพลงเหรอคะ ประมาณ สี่ค่ะสี่แนวก็มีทั้งหมดประมาณสิบแปดถึงยี่สิบเพลงค่ะก็มีเพลงคู่ด้วยแล้วก็เพลงแบบเดี่ยวด้วย
ชาลอตถามถึงเรื่องดราม่านิดนึงเพราะเหมือนตอนนี้นะในกองเราเองอ่ะก็คือแฟนนางงามเขาพยายามเหมือนแบบว่าคู่จิ้นล่าสุดที่เกิดขึ้นน่ะมักจะโดนจับไปเปรียบเทียบเรากับอิงฟ้าตลอดเลย รู้สึกไงบ้าง
จริงๆ ทุกคนคือก็อยู่กันเป็นพี่น้องคือแบบเขาเรียกว่าเป็น moment น่ารักน่ารักดีกว่า คือไม่อยากให้เปรียบเทียบกันเพราะว่าเราก็อยู่ในองค์กรครอบครัวเดียวกันอะไรเงี้ยก็คือจริงๆ ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆเขาจะไม่เปรียบเทียบอะไรที่แบบโดนเปรียบเทียบรู้สึกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ชอบเราจริงๆ
อืม
อืมเราอยากบอกอะไรไหมแบบว่าที่แบบบางคนเขาจะชอบบอกว่าเหมือนแบบตอนนี้แต่ละคู่ก็คือเหมือนแบบมาใช้แบบเหมือนกระแสแบบเราอะไรอย่างเงี้ย
โหจริงๆ เป็นเรื่องที่แบบไม่ไม่ได้ไม่ได้มีสาระเลยจริงๆนะหมายถึงว่าอยากให้โฟกัสตรงที่ผลงานของแต่ละคน แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าคุณชื่นชอบแบบคนหนึ่งที่อยู่กับอีกคนหนึ่งก็โอเคไม่เห็นเป็นไรเลยก็แบบเขาก็อยู่เป็นครอบครัวอยู่เป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เอาเป็นดราม่าหรือว่าจับมาแบบเปรียบเทียบกันไม่มีใครชอบแบบการโดนเปรียบเทียบอยู่แล้วด้วย
และเห็นว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะต้องมีการกลับบ้านเนาะกลับภูเก็ตกลับไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์อันนี้ยังไงคะ
ใช่ <laughs> ฝากเลือกตั้งกันด้วยนะคะทุกคน <laughs> ก็วันที่สิบสี่นี้นะคะ ก็ใครที่แบบ ข่าวที่อยู่ภูเก็ตก็สามารถไปทำข่าวหนูได้นะว่าหนูไปเลือกตั้งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะหนูไม่รู้ว่ามีเลือกตั้งล่วงหน้า
เออ
เพราะว่ามันต้องลงทะเบียนหนึ่งเดือน ซึ่งแบบโดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องแบบว่าหนึ่งอาทิตย์ก่อน แต่คือรอบนี้ปีนี้มันคือแบบว่าข่าวมันเงียบมากเลยคือไม่รู้เลยไม่งั้นจะได้แบบเลือกตั้งที่นี่ด้วยก็ต้องแบบเสียเวลากลับไปอีกเพราะเราก็ทำงานที่นี่แต่ไม่เป็นไรค่ะ
อืม อืม
เพื่อประเทศชาติก็จะทำ
เหมือนเราได้กลับบ้านอีกครั้งเนาะคิดถึงบ้านไหม
เออ
จริงๆไม่ได้ไม่ได้กลับไป หมายถึงว่ากลับแป๊บเดียวเพราะว่า สิบสี่ คือตอนเช้าไปแล้วก็ สิบสี่ เย็นกลับ สิบห้า ต้องเก็บ
โอ้บินไปบินกลับเลย
ใช่สิบห้า ต้องเก็บกระเป๋าไงคะแล้วก็ สิบหก ไปงานแล้วก็ สิบเจ็ด ก็คือบินเลย
อื
บินห้าทุ่มเลยค่ะใครใครว่างก็ไปส่งได้นะคะสุวรรณภูมิห้าทุ่มค่ะ
ม เออ
เอาไป อ๋อโอเค
ใครเพิ่มอีก
อ่าอ่าได้ค่ะ
ไอ้เธอน่ะลูก
ตัดขอภาพนิ่งหน่อยลูก
จบแบบนี้เหรอ
เออลูก
ทำเลยเหรอ
ได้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 
ทำเลยเหรอจบแล้วเหรอ ติดตามงานด้วยนะคะมีงานเยอะๆ
ชาลอตพี่ขอภาพนิ่งหน่อยลูกสวยๆนะคะภาพนิ่งนะลูก โอเคค่ะ
แล้วเรา